เราเรายังไม่เปิดหรอกครับเราฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ ไม่ยอมให้ไทยเสียเปรียบ ในในความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เราจะไม่ยอมเรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับผมอยู่แล้ว นะเรื่องที่จะทำให้คนไทย เอ่อเป็นอันตราย ผมจะไม่ไม่ให้เกิดขึ้น
ในในความเป็นนายกเนี่ยจะลงไปรับฟัง
เป็นนายกประเทศไทยนะครับ
นายกประเทศไทยจะลงไปรับฟัง
ครับไม่ใช่นายกประเทศอื่น
เรียกว่าเป็นการให้สัมภาษณ์แบบ clear cut ไม่ต้องตีความกันอีกต่อไปโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาระบุว่าพร้อมเจอหน้าฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาหวังให้ได้ข้อสรุปบางเรื่องแต่ไม่ใช่การยอมกันลั่นเราจะไม่ยอมให้ประเทศไทยเสียเปรียบเรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับตนเลยไม่ยอมอยู่แล้วตนเป็นนายกประเทศไทยไม่ใช่นายกประเทศอื่นเพราะฉะนั้นต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยของคนไทยชี้การเจรจาต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์การทหารผ่อนคลายกดดันพร้อมย้ำชัดต่อหน้ากองทัพสื่อไม่มีเปิดด่านต้องฟังเสียงประชาชนเป็นหลักเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกอนุทินพร้อมกันค่ะ
ก็วันนี้เป็นการประชุมเพื่อ จัดทำร่าง นโยบายของรัฐบาล อย่าลืมว่าใน เอ็ม โอ เอ เนี่ย การยุบสภาเนี่ยก็คือ สี่เดือนหลังจากแถลงนโยบาย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความรวดเร็ว เราก็ทำ นโยบายเตรียมพร้อมไว้ทันทีไม่ใช่ว่าเข้ามา แล้วค่อยมาทำนโยบายมันถ้าเข้ามาปุ๊บ เราก็มีนโยบายที่เตรียมพร้อมแล้วก็ทำ หนังสือขอให้ทางท่านประธานรัฐสภา ได้ทำการ เปิดประชุม อันนี้ต้องการแถลงนโยบายก็คงต้องต้องแถลงต่อสองสภาพร้อมกันนะครับ ทั้งวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎร ก็ท่านประธานรัฐสภาจะได้เร่งนัดประชุมเราก็แถลงแถลงนโยบายจะได้ทำงานได้เลย และไอ้วันวันยุบสภามันก็จะจะได้มาถึงเร็วๆนะครับ
ยกช่วยยกตัวอย่างนโยบายหน่อยครับ
หลังประกาศ
ยกตัวอย่างนโยบายเร่งด่วนสี่เดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มัน เรียบร้อยก่อนก็ก็ได้ เตรียมไว้หมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง ที่ได้พูดเอาไว้นะครับว่าเรื่องการ แก้ไข สถานการณ์ ไทยกัมพูชา การทำประชามตินะครับเพื่อนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่องของปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน นะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา
เรื่องแก้ไขปัญหาชายแดนตรงนี้ดูเหมือนว่ายังมีเสียงคัดค้านอยู่ในเรื่องของการเปิดด่านเนี่ย
กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าในฐานะ รัฐบาลจะกลับ
เราเรายังไม่เปิดหรอกครับเราฟังเสียงพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับคำว่าเปิดด่านเนี่ยมัน กว่าจะไปถึงวันเปิดด่านเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการทำข้อ ตกลงต่างๆมากมาย วันนี้ ใช่ไหมฮะการเจรจาการทหาร นะครับการ เอ่อหนึ่งต้องปลอดภัยก่อนปลอดภัยต้องทำยังไงปลอดภัยต้องหมายความว่า ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนความปลอดภัยของประเทศ นะต้องไม่มีการยิงกันต้องไม่มีอาวุธมาจ่อกันผมยกตัวอย่างนะผมไม่ใช่นักการทหาร แต่ผมก็ต้องให้แนวทางไปเช่นนี้เมื่อเราเข้าไปบริหารประเทศแล้วนะครับตอนนี้ก็ก็คือสิ่งที่เราจะจะ ทำมอบมอบเป็นข้อสั่งการหรือนโยบายให้กับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลชุดใหม่ได้ไปดำเนินการ ถอนอาวุธถอนอ่าอย่างถอนพวกกับระเบิดนะครับการ ที่จะต้องมี การสร้างความมั่นใจว่าจะต้องเกิดความปลอดภัยกับกับ ผู้คนทั้งสองประเทศเพราะฉะนั้นกว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยยังอีกไกลแต่เราเราก็ต้องถึงจุดนั้นเราจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านของเราไปจน ชั่วกาลประวัติศาสตร์มันก็คงเป็นไปไม่ได้ แล้วการที่จะไปใช้มาตรการรุนแรง เลยไม่มีการเจรจาเลยแล้วถึงเวลา ต่างคนต่าง ถือทิฐิกันการเจรจามันก็จะ ไม่ไปถึงไหนเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ทั้งทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งการทูตทั้งการทหาร ทั้งการผ่อนคลายทั้งการกดดันต่างๆนานานะครับ
เราจะได้เห็นเราจะได้เห็นนายกเอ่อไทยกับกัมพูชาได้มีการคุยหรือว่าเจอกันไหมคะ
ในฐานะที่เป็นนายกเนี่ยนะคะในฐานะ
การเจอกันไม่ได้หมายความว่าแปลว่าไม่ต้องยอมกันหรือไม่ยอมกัน นะครับการเจอกันการพูดคุยกันมันก็อาจจะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่าง สิ่งที่ ทีมงานพูดแล้วไม่เข้าใจอาจจะ หาข้อสรุปบางอย่างได้อะไรเราก็ต้องเร่ง ตีไปเรื่อยๆนะครับจน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะไม่ยอมให้ไทยเสียเปรียบ ในในความเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เราจะไม่ยอมเรื่องเสียดินแดนไม่ต้องมาพูดกับผมอยู่แล้ว นะเรื่องที่จะทำให้คนไทย เอ่อเป็นอันตราย ผมจะไม่ไม่ให้เกิดขึ้น
ในในความเป็นนายกเนี่ยจะลงไปรับฟัง
เป็นนายกประเทศไทยนะครับ
นายกประเทศไทยจะลงไปรับฟัง
ครับไม่ใช่นายกประเทศอื่นเพราะฉะนั้นรักษาประโยชน์ต้องรักษาประโยชน์ของประเทศไทยของประชาชนคนไทย นะครับอันนี้เป็นเป็นประเด็นหลักอยู่แล้ว
จะลง จะลงไปฟัง
เราพอ เรามี เรามีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังอยู่ใน การขอบเขตอำนาจที่เรามีอยู่เนี่ย เราก็ต้องใช้อย่างเต็มที่มันมันไม่อยู่จุดนี้แน่นอนนะครับแต่จะได้ถึงระดับไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์
อยากให้รัฐบาลช่วยแก้ไขให้เร็วด่วนที่สุด
อืม
จะได้ ชาวบ้านจะได้อยู่แบบเป็นสุข จะอยู่อย่างหวาดหวาดผวากลัว เดี๋ยวก็
อืม
เดี๋ยวจะยิงกัน เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องก็กลัวระหวาดระแวงไปหมดเลยทุกวันนี้อยู่แบบไม่มีความสุขเลย
อยากให้จัดการเร็ว
อยากอยากให้จัดการเร็วๆ จะได้จบสักที
ๆแล้วเจรจานี่คิดว่าเป็นผลไหม
เจรจาก็โอ้เขมรก็เชื่อใจไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ อยากให้ยังไงบ้างอยากให้ฉีกสัญญาอยากให้อะไร
อยาก อยากให้ เอาแบบเด็ดขาดไปเลย
อืม จะ
ไม่ต้องไปยอมมันหรอก
ชาวบ้านจะได้ทำมาหากิน
ใช่ ชาวบ้านก็จะอดตายอยู่แล้ว จะได้อยู่อย่าง ปกติสักที
เออแล้วที่ว่าจะมีการเปิดด่านทางนู้นด้วยแล้วด้วยมองเห็นยังไง
เออ มอง เออ ไม่น่าเปิดหรอก มันจะสร้างความวุ่นวายให้เรา
อืม
เนี่ย
จัดการให้จบก่อน
ใช่ จัดการให้จบแล้วค่อยเปิดก็ได้
ชาวบ้านเขาพร้อมที่จะอพยพพร้อมที่จะ
ใช่ พร้อมทุกอย่างที่จะทำให้แต่ได้แผ่นดินไทยคืนมา
อืม
อย่าให้เสียให้เขมร
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็อดกันแล้วก็พร้อม
มัน ใช่อดเกือบพร้อมจะอดต่อไปอีกสักไม่เท่าไหร่มันก็น่าจะดีขึ้นนะมั้ง
ก็ให้จบ
จ้ะขอให้จบ จบก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
อืมถ้าแก้ปัญหาไม่จบแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยทหารยังตึงกำลังยังคนอาวุธอาวุธมาก็ก็มีโอกาสอีก
เออ เออ ใช่ มีโอกาสยุแย่แล้วก็ เกิดความ ควบคุมไม่ได้
อืมชาวบ้านก็อยู่ยืดเยื้อ
ใช่ ชาวบ้านก็อยู่แบบยากจนแบบอดอยาก
อืม
หวาดหวาดระแวงกลัวนอนไม่หลับ
อืมอันนี้ขายของได้ไหมพี่เงียบ
โอ้ดูแต่มีคนที่ไหนเนี่ย นั่ง
อืม
เฉยๆไปวันๆเนี่ย นั่งดู
อืม
ว่ารัฐบาลเขาจะแก้ปัญหายังไง
ในจะค่ากินค่าอะไร
ใช่ ได้ค่ากินค่าเช่า <laughs> ทุกอย่างเลย
ค่าไฟค่าอืม ตอนนี้ฝากรัฐบาลให้เร่งจัดการเรื่องนี้อันดับแรกใช่ไหม
ใช่ จัดการเรื่องเขตแดนให้เรียบร้อยให้เร็วด่วนที่สุด
อันดับสองคือเรื่องเยียวยา
ใช่อันดับสองก็แล้วแต่
ฟื้นฟู
ฟื้นฟูเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
อืม ถ้าชายแดนยังไม่จบมันก็ยังทำอะไรไม่ได้
ใช่ทำอะไรก็ไม่ดี
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ